สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ คลิปนี้เอจะพามาดำน้ำที่เกาะทะลุจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับสีฟ้าทัวร์ค่ะ เป็น one day trip นะคะ ในราคาคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รถของทัวร์จะมารับที่รีสอร์ทนะคะ เดินทางสักครู่หนึ่งก็ไปถึงท่าเรือ ต้องลงเรือเล็กลำนี้นะคะ ไปขึ้นเรือใหญ่ซึ่งจอดอยู่ทางด้านหน้านะคะ สีฟ้า ห้าห้า จะพาเราไปเกาะทะลุนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวเอพามาชมเรือค่ะ เรือของสีฟ้านี่นะคะ มีสองชั้น ด้านนี้เป็นชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกันนะคะ จะมีบันไดลงอยู่เพียงด้านท้ายของเรือนะคะ ในเรือลำนี้ก็จะมีสองห้องน้ำ แล้วก็มี มุมที่เป็นเครื่องดื่มนะคะ ด้านล่างก็จะมีที่นั่งน้อยกว่าด้านบนนะคะ เรือค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ บรรจุคนได้เยอะเลย ถึงเกาะทะลุแล้วค่ะ ไม่คิดว่าประจวบนี่จะมีที่ดำน้ำสวยๆด้วยนะคะ เป็นจุดดำน้ำตื้นที่มีทั้งปลาสวยงามและปะการังอีกหลายชนิดเลยค่ะ
ขึ้นมาบนเกาะทะลุแล้ว น้ำเข้ากล้องก็เลยต้อง ถอดออกมา คนเป็นร้อยเลยอะ น้ำขุ่นนะคะแต่ก็ตรงนี้ก็สวยดีนะ มันมีหินสวยอยู่บน เนี่ยชายหาดอย่างเงี้ยเวลาน้ำมันขึ้นมันคงสวย สวย ทางทัวร์ก็ให้อยู่จุดนี้ชั่วโมงหนึ่งนะคะก็ปะการังก็น้ำมันขุ่นอ่ะ แต่ถ้าเกิดน้ำมันใสมันคงสวยมากๆเลยนะคะขนาดหอยมือเสือมันอยู่ตรงตื้นๆนี่เองเลย ก็ กว่าจะขึ้นกว่าจะลงคนร้อยสามสิบคนนี่ เออท้ายเกาะมีทะเลแหวกด้วยนะคะเนี่ยดูดิน้ำกำลังขึ้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำไม่ขึ้นก็ทะเลแหวกไปไกลเลยเนี่ย
อันนี้เป็นจุดดำน้ำตื้นจุดที่หนึ่งนะคะ เอก็ขึ้นมาบนเกาะเลยตรงปลายสุดของเกาะเลยค่ะ
จบได้ไดที่สองนะคะวันนี้มีสองไดอันนี้น้ำก็ยังขุ่นอยู่แต่ก็เจอรังนีโม่เยอะมากเลยรังนีโม่สวยสวยนะคะแต่ว่าน้ำมันขุ่นมันต้องลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะคะก็ประทับใจค่ะ ก็มากินข้าวกันละอันนี้เรื่องวัน
มื้อกลางวันเมนูวันนี้ก็เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ เกาะทะลุจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันซีนอ่าวไทยค่ะ สวัสดีค่ะ